นี่ตายมันเดินมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเฮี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 ย
เฮ้ยปิดประตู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 มึงก็ปิดประตูกูปิดประตูไม่ทันไอ้เหี้ยใครมายืนขวางกูวะ
ไม่งั้นมันแอบในห้องน้ำได้นี่
ใช่เหรอ
ได้เหรอ
กูไอ้ฟอร์ดเฮียมึงเข้ามากับกูนี่มึงมีใจกู ออกไปเลย
เนี่ย
ไอ้เหี้ยออกไปออกไป
เนี่ย
ออกไปอย่างไวเลยไอ้เหี้ยไอ้ฟอร์ด
เปิด เปิดเปิดปิดประตูได้เลยเหรอ
มึงอยากเข้าห้องน้ำหญิงเพื่อนไอ้เหี้ยโรคจิต
วาย
ไปไปเขายังเขายัง
นี่นะนี่นะเนี่ยมึงจำหน้าไอ้นี่ไว้นะเนี่ยไอ้เนี่ย
อ่า
ไอ้เนี่ยมึงดูมันดีๆนะ
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวนี้เหี้ยเนี่ยที่มัน
อย่าให้มันหลุดมาอีกนะ
jump scare กูกูกูตกใจหมดไอ้เหี้ย
อย่าให้มันหลุดมาอีกนะ
ตกใจชิบหายไอ้สัตว์กูก็งงเสียงแล้วตึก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 แล้วก็ jump scare กูเลยไอ้เหี้ย มาฟอร์ดมา
เนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ยมันมาแล้วอะไรอะ
มันมาแต่ยังมันจะไม่จบดิมึงลองเดินเดินออกดิออกเดินออกดิ
คาถา มึงก็ไปดิมึงก็ไปดิ
เดินออกไปหามันอะ
มึงก็เดินออกไปดิมันไม่ทำอะไรมึงหรอกไอ้เหี้ย
มันต้องการอะไร
มึงก็วิ่งไปดูก่อนเนี่ย
มึงไปกับกูปะล่ะ
เอาไปดิอ่ะเออมันเดินเฮ้ยเหี้ยแล้วมึงดอยทำเหี้ยอะไรสัส
กูก็กลัวเป็นได้เหี้ย
มึงไม่ถามมันดูว่ามันต้องการอะไรวะ
ต้องการอะไรครับเนี่ยเนี่ยมันมันมันมาส่องส่องส่องกระจกอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยเพื่อนพอลองเดิน
ส่องกระจกมันก็ปิดประตูดิ
เอาเหรอ
ไหน
เนี่ย
เออมึงไม่ปิดประตู
เอากูไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
เล่นเป็นไหมเนี่ยหรอก
<laughs> ได้ไอ้สัตว์มึงเล่นเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็น
มันส่องกระจกแล้วมันปิดประตูเลยเว้ย
มันไปยังอ่ะ
เปิดไฟดูดิ
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟไหนอ่ะ
เนี่ยกด E มึงเป็นปะเนี่ย
โอ้ยจบแล้วเพื่อน
อ๋อเปิดไฟดูโอ้
หมาป่าบอกเลยรอบเนี้ยไม่ได้แดกกูหรอก
กูดูแล้วว่ามันเล่นยังไง
ไม่แล้วมึงปิดทำไมอ่ะ
เฮ้ยมึงพอแล้วพอแล้วเหี้ยเปลืองแบตไอ้
ปิดอะไรวะ
หนูไอ้เนี่ยมึง
สัตว์
ใจ ตัวเอง
ทำอะไรเลย
เฮ้ยเหี้ย
ไม่เกี่ยว
เหี้ยตกใจหมด
เสียงอะไรวะ
มาแล้วเนี่ยไอ้ฟอร์ดมึงไม่ดูวะมึงไม่ดูวะเพื่อน
กระต่ายเข้าห้องเก็บของแล้ว
ไหนตรงไหนคือม่านวะ
หนึ่งหนึ่งซีหนึ่งซี
หนึ่งซีมแล้วมึงก็ลองกดเอ้ยเอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะ กล้องกูอยู่ดีๆมันก็ เอ้ยเหี้ยมึงไปดิไปดิ ไปดิไอ้เหี้ย
เฮ้ย ชิบหายแล้วเพื่อนสิบเปอร์เซ็นต์
ตกใจหมดไอ้เหี้ย
ไอ้ฝั่งซ้ายอย่ามานะ
ปิดพัดลมได้ปะ
ปิดได้ปะ
กูจะประหยัดพลังงานเหรอเพื่อน
ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเพื่อน
เย้ รอดไอ้เหี้ย
ไม่เห็นมีอะไร
อายุเราไปทำงานของเรากันเพื่อนเออมึงเห็นตารางไหมซ่อมเครื่องอาร์เคดที่เสียหาย
ทำความสะอาดพื้นห้องน้ำ
เพื่อนกูกำลังซ่อมเครื่องอยู่
ไอ้ฟอร์ดดูห้องน้ำมันหน่อยดิมันมีเปล่าไอ้เหี้ย
ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
มีดิ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี
เฮ้ย
กูว่าแล้วเดินอยู่เดินอยู่เดิน
กูตายสัตว์เลย ไอ้ฟอร์ดหมาป่ามันมาแล้วนะเพื่อนไอ้เหี้ย
เออม่านมันเปิดแล้วเพื่อน เฮ้ยมันเดินมันเริ่มเดินแล้วเพื่อนหมามันเริ่มเดินแล้วน่ะมันจะวิ่งมาหากูป่าวะ <laughs> กูอยู่ข้างนอกเนี่ย
ไม่เป็นไรกูดูให้อยู่เอ้ยมันวิ่งไปแล้วฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดวิ่งไปวิ่งไป
วิ่งแล้ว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 
กูปิดไปแล้ว
เรียบ กูต้องทำไงทีเนี้ย
ลงไป
ปิดฝั่งไหนมึงปิดฝั่ง
ฝั่งซ้ายไอ้บินฝั่งขวาไอ้เหี้ย
ปิดฝั่งขวา ปิดฝั่งซ้ายอ่ะเพื่อน
ไอ้ เอ้ย ไอ้ควายมันปิดฝั่งซ้ายไอ้เป็นเป็นปิดฝั่งขวาไว้ไอ้เหี้ยมันมาซ้ายแล้วบอกกูปิดไปแล้ว ไอ้เหี้ยกูไม่ได้แสดงนะไอ้เหี้ยกูตกใจจริงนะทุกครั้งเลยอ่ะ
อายุอ่ามึงโดนไก่ฆ่าใช่ไหม
อืม
นะกูโดนเป็นเพื่อนมึงละ หลอยกูจากข้างหลังอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมีตังค์ซื้อตำรวจกูยิงแม่ง
เนี่ย quest กูขึ้นแล้ว
ทำอะไรวะล่ะ
แต่ไม่เป็นไรบอกได้เสมอ
เฮ้ยบอกบอกกูด้วยบอกเหี้ยกูตกใจหมดไอ้สัตว์
กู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 
กูตกใจหมดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูมาทำความสะอาดห้องน้ำมัน
เออมึงเข้าห้องน้ำเลยเดี๋ยวกูดูให้
เออ
ถ้าไก่ออกมาแล้วกูจะบอกว่าออกมาแล้วมึงก็เข้าไปหลบในห้องน้ำอะ
โอเค
ใครเขย่าที่อะไรวะ
ไก่จะทะเลาะกับแม่ครัวอยู่
มายังมายัง
เรื่องผัดกะเพรา
<coughs> มันมาห้องน้ำแล้วบอกกูด้วยนะกูจะได้วิ่งเข้าไอ้เหี้ย
ไม่
ไอ้เหี้ยกูกลัวจริงนะเนี่ยไอ้สัตว์
อยาก
ไม่ไม่ไม่เปิดไม่เปิด
มันดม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 แบบไอ้เหี้ยกูกลัวว่ะ
มันดำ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 
<laughs> ยางดำยางดำเดมูยางดำยางดำ
กระต่ายหนึ่งบีกระต่าย ไก่ไปซ้ายกับขวาฟอร์ดแล้ว กระต่าย กระต่ายอยู่กระต่ายอยู่ใกล้ออฟฟิศอะ
เฮ้ยเหี้ยตกใจ ไอ้เหี้ย
ไอ้ฟอร์ดฟอร์ดเปิดไฟ
มาทำไมวะ
อุ้ย
ห้องน้ำไปยังห้องน้ำไปยัง
ห้องน้ำยังห้องน้ำยัง
กูออก
แต่หมีจะล่อกู
กูเดินออกไปได้เลยเนาะ
เฮ้ยไอหมาหมาหมามันจะวิ่งแล้วเพื่อนหมาวิ่งแล้วหมาวิ่งแล้วหมาวิ่งแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยตันตันตันระวังตัน
เฮ้ยมันชนประตูกูไอ้ควายเอ้ย
สวยเพื่อน สวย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 
ตันตันไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัน
เฮ้ย
ตันตันเอาไงดีตัน
เฮ้ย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 
ตัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เหี้ยเอ้ย
ทำไมเราน่ากลัวกว่าตรงนู้นวะ ไอ้ฟอร์ดฟอร์ดกระต่ายไอ้ไก่ไอ้ไก่ยังไม่โจมตีเพื่อน
กูกลัว
เก็บเปิดประตูก่อน
เอาอย่าง
ว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูกลัวเพื่อน กูกลัวว่ะไอ้สัส
มึงขึ้นไปร้องเพลง
มึงช่วยดูให้กูหน่อยนะ
ไม่มีตีกีตาร์อยู่อ่ะ
กระต่ายกระต่าย กระต่ายเตรียมกระต่ายเตรียม
ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์
อ้าว
ไอ้เหี้ย
เป็นไรมึงโดนอะไร
โดนไอ้ไก่
โดน
ไก่
ไก่เสียบตูด อันไหนคือพื้นห้องครัววะไอ้สัตว์
ไหนอะ
ชิคเก้นนะชิคเก้นนะ
Hide. เฮ้ยเหี้ยเหี้ยตกใจ
คือน้องควายเหรอ
เฮ้ยมันมืดอ่ะ
เรียบร้อย
นี่
มันมืดอ่ะ
ฟอก
มันมืดอ่ะ
ไปเอ้ยตายหมดเลยเหรอ
ตายหมดดิ อายุยุมาเอากุญแจดิเก็บได้ปะ
เอาได้เอาได้เอาได้
เย้
ไว้แล้วนะ ฝากคุ้มกันกูด้วยนะเพื่อน
โอเคฟอร์ดดูซ้าย ฟอร์ดกูดูขวาฟอร์ดดูขวากูดูซ้ายให้
อายุหันหลังมาดิเนี่ย
ไก่เดินแล้ววะ
กูไปละกลัว
เฮ้ยหมาป่ามันออกมาไวจังวะเฮียกูไม่ได้ดูแค่นิดเดียว
เออไอ้เหี้ย ตันตันกูกูขอเข้าก่อนกูขอเข้าก่อน ไอ้สักกูขอเข้าก่อนไอ้เหี้ยกูกลัวจริงนะเว้ย
<laughs> มึงไม่มีเพื่อนเหรอ
ไอ้เหี้ยเออกูไม่มีเพื่อนแล้วกูกลัวไอ้สัตว์
งั้นเดี๋ยวคืนหน้ามึงไปทั้งคู่เลยไหมไอ้ฟอร์ดกับอายุอะเดี๋ยวกูอยู่ดูกล้องให้
ให้กูไปทำไมอ่ะกูก็กลัว
มา
ดูให้หน่อยห้องน้ำมีตัว
ห้องน้ำไม่มีห้องน้ำเคลียร์
งั้นกูเข้าห้องน้ำนะ
เพราะว่ามันอยู่หน้ากล้องอยู่ไก่อยู่หน้ากล้องอยู่ยืน
หมีหมีมาแล้ว
หัวล็อกอยู่
เออคนไปหามึง
หมีมาแล้วหมีมาแล้วหมีมาแล้ว หมีมาดูปิดประตูเหี้ย ไอ้เหี้ยน่ากลัวคนคนออกมาทำความสะอาดข้างนอกกูน่ากลัวมากเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ไก่ยังยังโยกอยู่หน้ายังอยู่หน้ากล้องอยู่
มันมาแล้ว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 ปิดดิปิดดิปิดดิไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ กูต้องเข้า
ไอ้ไก่ไก่วิ่งไปแล้วไก่วิ่งไปห้องน้ำแล้ว
ใช่ใช่แล้ว
ไก่วิ่งไปห้องน้ำแล้วเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
ไอ้สัตว์เอ้ยกูตายเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยงุนงิดว่ะทำยังไงวะ บีบคอตัวเองตายแม่งไอ้เหี้ย
แทนพี่
มันมาแล้วไอ้เหี้ย โอ้มันเข้าน้ำไปแล้วมันเข้าน้ำแล้ว
มึงอย่าเบาหาพ่อนะ
เออมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยเหี้ย ฟอร์ดอยู่ไหนกูอยากหาเพื่อน
กูอยู่กลางลานเลยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยอยู่ด้วยว่ะ
กูกลัวเพื่อน มันจะมายังอ่ะ
ยังยังยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยเราต้องรีบซ่อมแถวนี้ปะ ก่อนอันนี้มันจะเปิดอ่ะ
ใช่ไง
ใช่ใช่ต้องรีบซ่อม ตอนนี้หุ่นสองตัวอยู่ใกล้ๆกูทั้งสองตัวเลยไอ้ไก่กับกระต่าย
อายุ เราไปอันนี้ดิเออทางนั้นอ่ะ
เฮ้ยเหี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 ้ยไก่
ไก่ไปทางมึงเหรอ
เออเออไก่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ห้องห้องโถงหลักเหรอ
อายุอายุมันเดินมา นี่ไปแล้วไปแล้วซ่อมดิซ่อมดิซ่อมดิ
มึงดูกระต่ายให้หน่อยมันเดินออกยัง
กูกูซ่อมอยู่
กระต่ายยังไม่ออก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตายตายอยู่
ใครดมดมเฮียอะไรวะไอ้สัส
หมีอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮียโดดโดดดีดกีตาร์เฮียอะไรเนี่ย
หมีมันมาแล้วหมีมันมาไอ้ฟอดฟอดหลัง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 
อายุหลังมึงอะ
โอ้ยเหี้ยน่ากลัว ฟอดฟอดฟอดไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
นี่ตามมาเลย
หมีหมีอยู่ตรงไหนของทางของของกูเนี่ย
หมีเฮียกูเห็นหมีทุกตัวเลยเนี่ย
<laughs>
เสร็จแล้วคืนห้องครัวมึงไปห้องครัวยังเออมันอยู่ห้องครัวไปหามึงแล้ว
หมีอะนะ
เออเนี่ยอยู่หน้าห้องครัวพวกกูเนี่ย เข้าได้ปะยุไปดิ
แล้วมันกระเด็น กระเด็นออกมาหากูใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างในหรือเปล่าไงใจเย็นนะไอ้
ไม่อยู่
ฟอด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 
อายุกูไอ้ยยุ ไอ้เหี้ยมันชอบเช็คห้องครัวว่ะ ไป
อืม
ซ่อมเครื่อง ไอ้เครื่องนี้ยังซ่อมไม่เสร็จเหรอ
ซ่อมเครื่องไหนอะกูไม่เห็นมีเลย
อ๋อนี่เยอะกูเห็นละเครื่องหนึ่ง
ตอนนี้ตอนนี้ไก่กับกระต่ายอยู่กับกูนะ
ซ่อมไปซ่อมไป
ดูดูดูนะ
กูรู้อยู่กูรู้อยู่
โอเคเหลือห้องครัวตัวมันหาละ
โอ้ my god
ไปดิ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 จังหวะอยู่กับตันอะไปดิไปดิ
อยู่กูหมดเลยเนี่ย
ชิบหายมันไปห้องครัวอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียไก่เข้าไปแล้ว
มันชอบไปห้องครัวไอ้เหี้ย
ไก่อยู่ห้องครัวอยู่เข้ากันไม่ได้
โอ้โหไม่ดูกล้องแป๊บเดียวหมากูเดินออกแล้ว
ไอ้ยหมีหมีเริ่มมาแล้ว
กระต่ายอยู่ฝั่งขวา
มามันไก่ด้วยเอ้ยยุเข้าได้ปะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
มีเดินไปไหนอะ อ๋อโอเค
เดี๋ยวกูเข้าให้เดี๋ยวกูเข้าให้
เอ้ยม่านเปิดม่านเปิดปะเอ้ย
มันเปิดมันเปิดมันเปิด
อายุอายุอายุ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแตก
อืม
เฮ้ยพี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่ พี่ เฮ้ยมีอะไรคุยกันนี่โอ๊ย